อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเป็นเต็มที่
สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในรอบวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 มกราคม 2566 วันที่ 9 มกราคม 2566 เวลา 8 นาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงได้มอบหมายให้นายทวีกุลสุวรรณรองนายกอบต.หนองหลวงนายอนุวัฒน์มโนราชเลขานายกเป็นตัวแทนเข้าร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท 99 รูปเพื่อถวายพระพรชัยแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดาณวัดโพชัยโดยมีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายฆราวาสผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระราชรัตนาลงกรณ์เป็นประธานฝ่ายบรรพชิตโดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหนองคายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนายอำเภอผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นญาติของผู้เข้าร่วมอุปสมบทเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยภาคเช้ามีพิธีบรรพชาเป็นสามเณรและภาคบ่ายจะมีพิธีอุปสมบทในพื้นที่แต่ละอำเภอที่กำหนดต่อมาเวลา 13:30 น.นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้เข้าร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุจำนวน 9 รูปซึ่งเป็นตัวแทนอำเภอเฝ้าไร่โดยในส่วนของอบต.หนองหลวงมีนายพิพัฒน์พงศ์ศูนย์กลางเจ้าหน้าที่ส่วนงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.หนองหลวงเป็นตัวแทนโดยมีพระครูพิพัฒน์จันทรังสีเจ้าคณะอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสภายหลังพิธีอุปสมบทได้มีการใส่บาตรพระใหม่ณวัดจันทรังสีตำบลนาดีอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเวลา 14:30 น.นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงมอบหมายให้นางสาวณัฐนันท์สลับศรีนักสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริงเร่งด่วนเนื่องจากนางสาวหนูกายประเสริฐสังผู้ร้องขอความช่วยเหลือซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ประสบปัญหาทางสังคมผู้ป่วยติดเตียงราษฎรหมู่ที่ 18 บ้านหนองบัวเงินเพื่อที่จะดำเนินการประสานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายเพื่อเตรียมเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือเร่งด่วนเบื้องต้นจำนวนเงิน 3,000 บาทวันที่ 10 มกราคม 2566 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบต.หนองหลวงได้เข้าร่วมพิธีพระราชทานพระเพลิงศพพระครูสุทธิจันทรังสีอดีตเจ้าอาวาสวัดจันทรังสีสำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ได้จัดขึ้นอย่างสมเกียรติเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายโดยมีขบวนเชิญกล่องเพลิงพระราชทานมาถึงบริเวณประกอบพระราชพิธีคณะเจ้าภาพตั้งแถวรับกล่องพระราชทานเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานอัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานขึ้นวางประจำจุดประกอบพิธีท่ามกลางศิษยานุศิษย์และผู้เคารพศรัทธาโดยมีพระเทพปริยัติเวทีรองเจ้าคณะ9วัดสุทัศน์เทพวนารามเป็นองค์ประธานสงฆ์โดยมีนายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายฆราวาสว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปริยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่นายพิชิตม่วงคลาสอบจ.เขต3เฝ้าไร่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเฝ้าไร่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง5แห่งตลอดจนประชาชนในอำเภอเฝ้าไร่โอกาสนี้นายยุทธนาศรีตบุตรได้ถวายปัจจัยสนับสนุนจากอบจ.ร่วมกับอบต.หนองหลวงเป็นจำนวนเงิน 64,000 บาทพร้อมปัจจัยส่วนตัวร่วมทำบุญอีก 10,000 บาทนางสมัยชนาราชเป็นตัวแทนถวายจากอบต.หนองหลวง 30,000 บาทจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวอำเภอเฝ้าไร่ 154,525 บาท ณ เมรุชั่วคราววัดจันทรังสีบ้านแบงตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย วันที่ 11 มกราคม 2566 เวลา 8 นาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง มอบหมายให้นายทวีกุลสวนรองนายกอบตหนองหลวง ร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่เป็นผู้กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหนองคายหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเฝ้าไร่ผู้บริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นผู้นำชุมชนต่อมาเวลา 8:30 น.ได้เข้าร่วมพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายโอกาสนี้ว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มอบหมวกไหมพรมและถุงมือกันหนาวให้แก่ประชาชนผู้สูงอายุในอำเภอเฝ้าไร่ณห้องประชุมมดงามอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายวันที่ 13 มกราคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพร้อมด้วยนายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายกนายวิสิตจันทวดีหัวหน้าสำนักปลัดนายเดชอนันต์ศรีดาหัวหน้าฝ่ายนายคงเดชโอนากุลนักวิชาการศึกษาลงพื้นที่มอบขนมให้เด็กนักเรียนเนื่องในกิจกรรมวันเด็กทั้ง 5 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนบ้านหนองหลวงโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 8 โรงเรียนบ้านแบงโรงเรียนบ้านกุดแคนนนมันปลาโรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์วันที่ 14 มกราคม 2566 เวลา 7 นาฬิกาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงโดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบตหนองหลวงทำบุญตักบาตรเนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติและดำเนินการเปิดกิจกรรมโดยได้รับเกียรติจากนายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายซึ่งได้มอบหมายให้นางสาวประภาสิริศรีตบุตรเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันเด็กและมอบเงินสนับสนุนจำนวน 49,000 บาททั้งนี้ได้รับชมการแสดงจากน้องๆเยาวชนจากศูนย์เด็กเล็กในสังกัดอบตหนองหลวงและได้มอบขนมให้กับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมภายในงานมีเครื่องเล่นและโรงทานให้สำหรับเด็กและผู้เข้าร่วมกิจกรรมณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง